สวัสดีครับ ผมต้อง Smile Kitchen นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมชุดครัวกันนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ สำหรับโครงตู้ชุดนี้นะครับผมโครงสร้างหลักจะผลิตจากพลาสวูดหนา สิบห้า มิลนะครับผมเป็นผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับในส่วนของตู้ภายในนะครับผมในส่วนของหน้าบานนะครับชุดนี้จะใช้เป็นพลาสวูดหนาพิเศษนะครับหนา สิบแปด มิลนะครับ หน้าบานภายนอกจะปิดด้วยลามิเนตนะครับตัวนี้จะเป็นลามิเนตสีแดงนะครับผมครับแล้วก็ปิดขอบเป็น พี วี ซี สีขาวนะครับผมเดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ เดี๋ยวชมในส่วนของอ่างซิงค์ล้างจานนะครับผมซิงค์ล้างจานชุดนี้นะครับลูกค้าออเดอร์ทาง Smile Kitchen เรานะครับผมของยี่ห้ออีฟนะครับผมเป็นอ่างหนึ่งหลุมใหญ่นะครับผมขนาด แปดสิบ เซนนะครับชุดอุปกรณ์ชุดนี้จะมีแถมเป็นตะแกรงแล้วก็มีเขียงมาด้วยนะครับพร้อมก๊อกน้ำเรียบร้อยนะครับผมชุดนี้ลูกค้าออเดอร์เพิ่มเติมคือให้ติดเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับเป็นแบบสามหลอดนะครับผมข้างใต้อ่างซิงค์ด้วยนะครับในส่วนของอ่างซิงค์ข้างใต้นี้ระบบน้ำดีน้ำทิ้งทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้ทางลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม บานตรงนี้เป็นบาน soft close นะครับสังเกตภายในตู้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกหนาสิบห้ามิลผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับผมส่วนหน้าบานเป็นพลาสติกหนาสิบแปดมิลนะครับรุ่นนี้จะเป็นหน้าบานเพลนะครับผมไม่มีมือจับนะครับผมในส่วนของมือจับนี่ลูกค้าสามารถออเดอร์ได้นะครับว่าชอบเป็นใส่มือจับหรือเป็นบานเพลแบบนี้นะครับผม บานเป็นบาน soft close นะครับ ในส่วนของตะแกรงเหนืออ่างซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับผม space ตรงนี้ทาง Smile Kitchen เราดีไซน์นะครับให้เป็นบานยกแล้วก็ซ่อนตะแกรงคว่ำจานอยู่ภายในนะครับผมความสูงที่อยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะครับคว่ำจานใหญ่ได้นะครับ ส่วนบานคู่เหนือข้างบน ตัวตะแกรงนะครับก็จะเป็นบานกดกระเด้งนะครับภายในจะออกแบบเป็นชั้นนะครับผมมีแผ่นกั้นกลางนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับตัวชั้นนะครับผมปรับได้สามระดับนะครับ บานเป็นบานกดกระเด้งนะครับผม เดี๋ยวมาชมในส่วนของเตาแก๊สและฮูดที่ดูดควันชุดนี้นะครับเป็นยี่ห้อ อีฟ เช่นเดียวกันนะครับผมให้ทาง Smile Kitchen เราจัดหาให้นะครับผมในส่วนของใต้เตานะครับผมบานนี้เราจะดีไซน์เป็น ที่วางถังแก๊สนะครับ ทาง Smile Kitchen เราจะแถมเป็นถาดติดล้อนะครับผมวางถังแก๊สนะครับสไลด์เข้าออกง่ายได้นะครับผมตัวนี้วางถังแก๊สใหญ่ สิบห้า โลได้เลยนะครับผมง่ายได้ต่อการเปลี่ยนถังแก๊สนะครับ บานบาน soft close นะครับ สำหรับในส่วนของ space ที่เหลือตรงนี้นะครับลูกค้าออเดอร์ให้เราใส่เป็น ลิ้นชักตะแกรงคว่ำจานสองชั้นนะครับไว้ใต้เตาเลยนะครับผม ตรงนี้ออเดอร์เพิ่มเติมมานะครับ รางเป็นรางลูกเป็นเหล็ก soft close นะครับผม สำหรับในส่วนของตู้ครอบฮูดที่ดูดควันตัวนี้นะครับผมเป็นบานกดกระเด้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเดินท่อเฟกนะครับสำหรับดูดควันออกไปใต้ฝ้านะครับผมออกไปทางด้านนี้นะครับ มีหน้ากากกันแมลงด้วยนะครับผมอันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้นะครับผม ระยะประมาณสามเมตรนะครับ ตัวนี้กำลังพุทตัวนี้ดูดพอนะครับผมกำลังพุทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ บานกดกระเด้งนะครับผม มาชมในส่วนของ space ที่เหลือนะครับ ด้านนี้นะครับผมก็จะดีไซน์เป็น หนึ่งชั้นนะครับผมบากเข้ามุมเสานะครับ เป็น ชั้นปรับได้สามระดับนะครับผมบาน soft close เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ space ตรงนี้เราดีไซน์เพิ่มเติมเป็นลิ้นชักวางขวดสองชั้นนะครับ วางขวดซอสขวดน้ำมันได้นะครับผม รางเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close เช่นเดียวกันนะครับ ก็ในส่วนของลิ้นชักสามชุดเล็กชุด standard ทาง Smile Kitchen เราแถมให้กับทางลูกค้านะครับ ก็จะมีสามชุดนี้นะครับผมชุดล่างจะมีความสูงนะครับ แล้วก็มีชุดกลางนะครับผมส่วนชุดบนนะครับทาง Smile Kitchen เราจะแถมเป็นถาดพลาสติกใส่ช้อนให้กับลูกค้าหนึ่งชุดนะครับ รางเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ สำหรับตู้ด้านบนนะครับที่เหลือ space ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมีเป็นกล่องวางไมโครเวฟด้วยนะครับไมโครเวฟตัวนี้เป็นขนาดมาตรฐานนะครับผมกล่องจะอยู่ที่ความกว้าง ห้าสิบห้า เซนนะครับความสูง สามสิบห้า นะครับแล้วก็ความลึก สี่สิบ เซนนะครับตัวฐานนะครับ ส่วนบานเหนือกล่องไมโครเวฟก็จะเป็นบานยกนะครับผมตัวนี้ เป็นช่องเก็บแก้วน้ำได้นะครับวางจานเล็กๆได้นะครับผม แล้วก็บานคู่ข้างบนก็เป็นกดกระเด้งเช่นเดียวกันนะครับ มีชั้นนะครับผมแล้วก็มีตัวกั้นกลางเพื่อเสริมความแข็งแรงให้ตัวตู้ด้วยนะครับผม มากดกระเด้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ space ที่เหลือตรงนี้นะครับลูกค้าออเดอร์เพิ่มเติมให้เป็นส่วนของหน้าเสานะครับผมเราดีไซน์ให้วางของโชว์ได้นะครับวางแก้วน้ำก็ได้นะครับผมแล้วแต่การใช้งานนะครับ สำหรับที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของชุดนี้นะครับทางลูกค้าออเดอร์เพิ่มเติมให้มีตู้สูงตัวนี้ครับตู้สูงจะติดเป็นตะแกรงนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงห้าชั้นนะครับผมสำหรับวางขวดซอสได้นะครับ ชุดอุปกรณ์นี้ลูกค้าซื้อมาทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้นะครับผม ก็บานข้างบนที่เหลือนะครับ space ที่เหลือก็จะแบ่งเป็น ชั้นวางของได้นะครับเป็นชั้นปรับสามระดับเช่นเดียวกันนะครับผม เป็นดีบานเก็บกระเด้งนะครับ อันนี้เป็น soft close นะครับผม มาชมในส่วนของ top หินนะครับผม top หินชุดนี้เป็นหินแกรนิต ดำเกล็ดทองนะครับผมลูกค้าสั่งให้ทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้นะครับตัว standard ของเราจะใช้เป็นดำอินเดียนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ราคาสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับสูงจากดำอินเดียนะครับผม ในส่วนของ top หินนะครับทาง Smile Kitchen เราจะใช้อยู่สามตัวนะครับตอนนี้มีหินแกรนิตดำอินเดียนะครับแล้วก็มีแกรนิตดำเกล็ดทองแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นหินสังเคราะห์สีขาวคริสตัลไว้นะครับผม ชุดนี้จะใช้ผู้ช่างผู้ชำนาญงานนะครับอายุงานกว่า ยี่สิบ ปีในการติดตั้งนะครับแล้วก็มีการเจียน้ำที่ขอบด้วยนะครับผมจะเงาเหมือน top ด้านบนนะครับมีการติดบัวนะครับบัวสูงห้าเซนนะครับ ในส่วนของบัวก็จะมีการตัด สี่สิบห้า องศาเข้ามุมให้ด้วยนะครับทุกตัว เก็บงานเรียบร้อยนะครับผมชุดนี้ใช้หินอยู่ที่สองแผ่นนะครับผมเป็นหนึ่งแผ่นเล็กตรงนี้นะครับกว้างประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็แผ่นยาวนะครับ แผ่นนี้เต็มเลย บากเข้ามุมเสาให้เรียบร้อยนะครับผมเจาะอ่างซิงค์ออกเตาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับบิ้วอินในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบิ้วอินตู้เสื้อผ้า walk-in closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามขนาดหรือแบบที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสนใจยังไง inbox เข้ามาสอบถามผมได้ตรงเลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ